สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่วัดนาคปรกนะครับเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะพาทุกท่านไปชมกับพญามุจลินนาคราชนะครับ ที่ถือกันว่าสวยงามนะครับ ที่ถือว่าสวยงามนะครับที่สร้าง ที่วัดนาคปรกนะครับ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ไปดูไปชมกันนะครับ ด้านนี้เป็นพระแม่ธรณีนาคปรกนะครับ พระแม่ธรณีนาคปรกนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ พญามุจลินนาคราชนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ที่วัดนาคปรกนะครับ ก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถที่จะร่วมทำบุญได้นะครับ ที่วัดนาคปรกภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับพญามุจลินนาคราชนะครับ พญานาคในตำนานนะครับ พญานาคในสมัยพุทธกาลนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาส สามารถจะมาร่วมทำบุญได้นะครับ ที่วัดนาคปรก เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ สำหรับพญามุจลินนาคราชนะครับ ถือว่าเป็นพญานาคในสมัยพุทธกาลนะครับ ที่มาแผ่พังพานให้ พระพุทธเจ้านะครับ ถือว่าก่อสร้างแต่ยังถือว่าก่อสร้างแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ สวยงามนะครับพญามุจลินนาคราชวิสุทธิเทวานะครับ ครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับพญามุจลินนาคราชวิสุทธิเทวานะครับวัดนาคปรกภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมา ร่วมทำบุญก่อสร้างได้นะครับ หรือว่าจะมากราบขอพรนะครับ ขอบารมีนะครับท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ